สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel และเมนูชาใสกรีนที ชามะลิ และชาผลไม้โดยใช้ชากรีนทีทำเลย ส่วนผสมหลักมีแค่ 2 อย่างก็คือชาตรามือห่อสีเหลืองชาเขียวกรีนที ย้ำว่าห่อเหลืองอย่าซื้อผิดนะคะ ราคาประมาณ 65 บาทมี 200 กรัม แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ เพราะราคาถูกสุด หรือใครจะใช้น้ำเชื่อมก็ได้ เริ่มทำชาใสกรีนที 16 ออนซ์ ถุงกรองชาจะต้องผ่านการลวกน้ำร้อนก่อนใช้งานครั้งแรกของวันเสมอ ตักผงชากรีนทีห่อเหลือง 1 ช้อนโต๊ะ ใครชอบชาเข้มชานำให้ตักพูน ใครไม่ชอบรสชาเยอะก็ให้ตักพอดีช้อน น้ำร้อนค่ะใส่ไป 175 ml ชักชาสลับกันไปมาประมาณ 4-5 รอบ ยกสูงๆด้วย มีกฎว่าห้ามแช่ชาเด็ดขาดนะคะสำหรับชาใส ชาที่ไม่ใส่นม เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง ลี่ไม่ได้ทำหวานแหลมมากก็จะตักแบบพอดีช้อน แต่ถ้าใครชอบหวานเจี๊ยบจับใจให้ตักพูนช้อนเลยค่ะ คนส่วนผสมทั้ง2อย่างให้เข้ากันเสร็จและง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ แถมต้นทุนถูกด้วยประมาณ 4 บาทนิดๆเอง สีของชาจะเป็นประมาณนี้นะคะ สีแบบออกอมน้ำตาล สีใสๆ จากนั้นก็ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยค่ะ เทชาเขียวกรีนทีของเราลงไปเสร็จเรียบร้อยขายได้ต่อกันเมนูที่ 2 ชามะลิค่ะ เราจะใช้ส่วนผสมเพิ่มอย่างหนึ่งคือน้ำหวานมะลิ Hell's Blue Boy ซื้อปลีกจะอยู่ที่ราคาขวดละ 52 บาท 710 ml ตักผงชาเขียวกรีนทีห่อเหลืองที่ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เหมือนเดิมชอบเข้มก็ตักพูนเลย น้ำร้อนแก้วนี้เราจะใส่ไปที่ 150 ml ค่ะ ชักชาสลับกันไปมา 4-5 รอบยกสูงๆด้วยนะคะ ไม่ต้องแช่ชาจ้า ถ้าแช่เขาจะฝาดเกินไป บีบสกัดน้ำชาให้ได้ 125 ml ไม่เอามากกว่านี้และไม่บีบเค้นเยอะกว่านี้นะคะ เดี๋ยวจะฝาดค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปเบาๆ 1 ช้อนชานะคะ ช่วยตัดรสฝาดของชา จากนั้นก็คนน้ำตาลให้ละลายก่อน พอละลายดีแล้วเราก็ไปเติมน้ำหวาน Hell's Blue Boy กลิ่นมะลิที่ 25 ml หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมไม่ใช้น้ำหวานแทนน้ำตาลไปเลย คือลองแล้วถ้าเราใส่มะลิเยอะเนี่ย กลิ่นมะลิเขาจะแรงแซงกับกลิ่นชาไปนิดนึง เราก็จะมีรสเฝื่อนๆด้วยนะคะ นี่ก็เลยใช้น้ำตาลทรายเข้ามาช่วยเพิ่มรสหวานนิดนึงเพื่อแก้ปัญหาตรงจุดนี้นะคะทำให้กลิ่นของมะลิไม่แซงกลิ่นชาค่ะ แล้วก็รสชาติจะกลมกล่อมไม่เฝื่อนมะลิด้วยเมนูสุดท้ายชาผลไม้ตักชาเขียวกรีนทีห่อเหลืองที่ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำร้อนแก้วนี้เราใส่ที่ 150 ml เท่ากับแก้วของชามะลิเลย ชักชาสลับไปมา 4-5 รอบไม่ต้องแช่เหมือนเดิมจ้า สกัดน้ำชาได้ 125 ml สตรอเบอรี่ไซรัปหรือสควอชก็ได้ตามแต่ละคนชอบเลยใส่ลงไปที่ 40 ml ค่ะ ถ้ารสชาติสควอชเขาก็จะมีความของสตรอเบอรี่เปรี้ยวหวานนำมากกว่านะคะ ก็แล้วแต่ชอบ เราทำแยก two-tone เขาจะได้สวยงามแต่เพื่อนๆจะไม่แยกก็ได้นะคะ ผสมคนกันไปเลยก็ได้ก็จะกินง่ายขึ้น ปิดฝาให้เรียบร้อยจะขายได้แล้ว ต้นทุนดีงามมากๆ เรามาชิมรสชาติไปด้วยกัน แก้วแรกก็เป็น original เลยนะจ๊ะ ชาเขียว green tea แบบใสๆก็จะได้ความชานำค่ะ แต่ไม่เฝื่อนไม่ฝานดื่มง่าย ลื่นคอนะคะ ดื่มจนหมดแก้วก็จะได้ความหวานแบบกลมกล่อม แล้วก็รสชาที่นำหอมชา หรือถ้าใครอยากได้รสชาแบบฝาดนิดๆติดปลายลิ้นสามารถแช่ชาได้ค่ะ แก้วที่ 2 ชามะลิ อันนี้กลิ่นมะลิหอมชื่นใจนำมาก่อนเลยนะคะ จากนั้นค่อยตามด้วยกลิ่นชาแล้วก็รสชาติของชาค่ะ ความชาเขาจะเจือจางลงกว่าแก้วแรกนะ เนื่องจากมีความมะลิเข้ามาเสริมด้วยค่ะ สดชื่นเหมือนเวลาที่เราไปเดินตามตลาดนัดนะคะ จะได้รสชาติประมาณนี้นะ หรือใครจะใช้น้ำเชื่อมแทนน้ำตาลก็ประมาณ 10 ml ค่ะ แก้วสุดท้ายเราต้องคนให้เข้ากันก่อน แก้วนี้ย้ำว่าต้องคนเลยนะจ๊ะ ไม่อย่างนั้นรสชาติข้างบนจืดข้างล่างจะหวานเจี๊ยบค่ะ ถ้าเราใช้ไซรัปเราจะได้รสชาติชานำมาก่อน จากนั้นค่อยตามด้วยความเปรี้ยวหวานสตรอเบอรี่เบาๆ แต่ถ้าใครใช้น้ำสควอชจะได้ความสตรอเบอรี่แบบเปรี้ยวหวานแหลมมาก่อนค่อยตามด้วยรสชา ซึ่งอันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ ใครอยาก save cost ลดต้นทุนเนี่ยสามารถใช้ติ่งฟงได้เลยนะคะ ต้นทุนจะอยู่ที่ประมาณ 3 บาทกว่าๆต่อแก้ว แต่ถ้าเป็นลองบีชก็จะประมาณ 6 บาทกว่าๆ เพื่อนๆสามารถนำสูตรนี้ไปปรับรสชาติตามวัตถุดิบที่ร้านเรามีตามชอบได้เลยค่ะ create กันเต็มที่เลย ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันมาเสมอนะคะ ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้ด้วยค่ะ ครั้งหน้าพบกันใหม่ บ๊ายบาย